ALESE ครีม สกัดน้ำมันม้านะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีค่
บสวัสดีครั
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
บ
นี่ไงคุณบอย
นี่ไง ดูผิว
ใช่ไหม
มาครั้งแรก
พี่บอยสิคะ
ผิวดีขออนุญาตนะคะ
อืม ครับ
อุ้ยโอ้ผิวดีมาก
<chuckles> ดูได้เลย
ผิวด
ไม่มีรูขุมขนเลยนะคะ
ี
โอ้มีนิดหน่อยครับ <chuckles>
ค่ะคุณพี่บอยค่ะ ความพิเศษของครีมของคุณพี่บอยนี่คือยังไงทำไมน้องแพนสวยทำไมพี่บอยดูดี
ครับ
อืม
พอจะบอกเล่าเรื่องราวให้เราดูดีและสวยตามไปด้วยกันได้ไหมคะ
ครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยผมมีพี่สาวเป็นหมอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปช่วยพี่สาวที่คลินิกนะครับตอนที่ไปช่วยเนี่ยเราจะเห็นลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยในคลินิกเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับปัญหาเนี่ยจะคล้ายๆกันก็คือมีเกี่ยวกับเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยแล้วก็ผิว
ค่ะ ค่ะ
อืม
แห้งกร้านนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับตอนที่เป็นเนี่ยเราก็อยากจะหาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งจะมารักษาเนี่ยพวกปัญหาเหล่านี้นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสไปดูงานที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็ได้ไปลองครีมตัวหนึ่งซึ่งเป็นครีม
อืม
มีส่วนผสมของน้ำมันม้ากับเมือกหอยทากนะครับหลังจากที่เราได้ลองเนี่ยผมก็รู้สึกว่าใบหน้าของผมเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับ
ค่ะ คือทดลองกับตัวเองก่อนเลย
ลองกับตัวเองก่อนเลยครับก็คือ
ขออนุญาตถอด
อืม
ใช่
เฟซชิลด์สักนิดหนึ่งได้ไหมคะให้กล้องได้ดูหน้า
ได้ครับ
เอ
<chuckles>
คุณบอยสักนิดหนึ่ง
อ
ครับ
พี่แพนด้วยรบกวนพี่
จะเป๊กก็ดูด้วย
นั่นด้วยเหรอคะโอเคค่ะ
แพนด้วยได้ไหมเพราะว่าคือนอกจากนี้แล้วเนี่ยที่เขาสนิทสนมกันเพราะว่าพี่แพนเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ
ใช่
ให้กับตัวผลิตภัณฑ์อันนี้ด้วย
ใช่ให้กับ
ใช่
ALESE ด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าผมได้เหมือนแนะนำให้น้องแพนได้ใช้อะครับแล้ว
ใช
ค่ะ
ก็พอรู้ว่าน้องใช้จริงเนี่ยเราก็อยากจะ
่
หาพรีเซนเตอร์ที่มีความสามารถในการใช้จริงอะผิวดีๆด้วยแล้วน้องแพนเนี่ยโอ้โฮมีความดีมีอะไรเป็นนางเอกที่มีแบบเนื้อดี
อืม ครบเครื่อง
นางเอกเรื่องราวดีๆคุณพี่บอย
ทั้งหมดครบเครื่อง ใช่เรื่องราวดีๆถูกต้อง
ค่ะ
พอถอด face shield นะ
ค่ะ
เขียนคิ้วอย่างเดียวเองกับเขียนตานะน้องแพนแทบจะไม่ได้ใช้รองพื้นเลย
ใช่แล้วเทียบกับเราสองคน
คือหน้าดีมาก อ่ะใช้รองพื้นหมดขวดจ้ะ
ไม่ <laughs> คราวนี้ต้องใช้
เออแต่ก็
ALESE แล้วค่ะ
ต้องใช้
ค่ะ
ต้องลองค่ะ
พี่แพน
ค่ะ
สำหรับพี่แพนแล้วดีกว่าเพราะเราอ่ะส่วนใหญ่เราเห็นพี่แพนในจอทีวีเราก็จะมองว่าพี่แพนน่ะเขาผิวดีเขาหน้าดีอยู่แล้วแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีกับพี่แพนยังไงบ้าง
คือช่วงที่พังก็มีไงพี่เฟิร์นแล้วก็อย่างนี้ไปทะเลมาใช่ไหมคะยังเห็นสีเปลวเห็นเป็นรอย
อืม อ่ะ เห็นเป็นรอยใช่ไหม
แต่หน้าปกตินะคะ
เออ
แต่หน้าปกติคือหน้าเอาอยู่เพราะว่าพอขึ้นมาจากน้ำปุ๊บประโคม
อืม
ALESE ลงไปเลยคือเขาเป็นครีมที่อย่างที่บอกว่ามาจากเกาหลีด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะมีส่วนผสมดีๆจากธรรมชาติเนี่ยกว่า
ครับ
22 ชนิดเลยตัวหลักๆของเขาเนี่ยก็จะมีน้ำมันม้าซึ่งมาจากสกัดมาจากไขมันดีในน้ำนมม้านะคะแล้วก็จะมีเมือกหอยทากที่ให้ความแบบดึงดัง
ค่ะ
ชุ่มชื้น
ชุ่มชื้น
จริงๆ
ค่ะ
คือ
อ่ะได้ยินมานานแล้วนะครีม
ค่ะ
ค่ะ
น้ำมันม้าเนี่ย
ใช่
ค่ะ
ได้ยินมานานแล้วว่าเราเคยเห็นด้วยเหมือนกับที่เกาหลีเราเคยเห็นแบบเป็นครีมที่แล้วแต่เราไม่รู้ว่าคุณสมบัติหรือสรรพคุณของเขาอ่ะมันดีต่อตัวเรายังไงมันดีต่อผิวหน้าเรายังไง
ค่ะ ค่ะ ใช่ แต่ว่าอันนี้คือเรียกว่าเป็นแรกๆได้เลยไหมคะพี่บอยที่เราเอาน้ำมันม้าเนี่ยมาผสมกับเมือกหอยทาก
แรกๆได้เลยครับ
ค่ะ
ใช่
คือ
ปกติ
ครับ
ส่วนมากเขาจะแยกกัน
เขาจะแยก
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เขามารวมอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะมันเลยทำให้มันยิ่งเพิ่มคุณสมบัติของความชุ่มชื้นขึ้นไปอีกในการบำรุง
ใช่ คือต้องบอกว่ามันไม่มันนะครับเพราะว่าเราปรับสูตรให้เหมาะสำหรับผิวของคนไทยเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอลองสักนิดหนึ่งได้ไหม
อืม
ได้เลย
คะคุณพี่
ได้
เมื่อกี้
ค่ะได้
บอย
เลยครับ
แอบเห็นหน้าพี่แพนที่เหมือนหน้าสดที่อยู่ในกล้องเมื่อกี้เนี้ย
เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่บอยอย่าส่งเยอะแยะพี่บอยทาให้ด้วยสิคะ
ใสมากเลยอะ อะไรนะ
ให้พี่บอยทาให้ด้วย
ให้พี่บอยทาให้
โอ้
เพราะว่ายื่นมือมาจะได้ขโมยปาเต๊ะได้นะ
ด้วยเหรอ
เตะมา
อุ๊ยร้าย
ช่องปาเต๊ะให้หนู
เออทำไมเราเป็นคนอย่างนั้น
มาก
เอาว่ะ
น่ะ
แล้วคือมันซึมซับเร็ว
เออ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ มีอีกหนึ่งคุณสมบัติของเขาก็คือกิกกวายที่ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนอะไรเงี้ย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆเราก็เหมาะกับสภาพผิวแล้วก็สภาพอากาศของคนที่อยู่ในเมืองไทยด้วยเพราะว่าปรับสูตรออกมาให้ไม่ได้แบบมันจน
อันนี้ ใช่ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
เกินไปเพราะอากาศ
ถูกต้องเมื่อกี้ทา
ใช่ครับ
บ้านเราปรับเซียนมากเลย
ไปที
ทำอะไรคะน้องแพน
เนาะ
่ฝ่ามือนะคะ เดี๋ยวจะเอากระดาษซับมันซับให้ดูว่ามันไม่มัน
อืม
เมื่อกี้ทาไปที่ฝ่ามือ
คือมันซึมหายไปเลยอย่างนี้
ใช่
อุ้ยอุ้ยเลิศ
เออเราต้องการอย่างนั้นนะต้องการอย่างนั้น
เอาแล้วเมืองไทยไงแดดแรงถ้าไปทำมันมันเยิ้มๆแป๊บ
ค่ะ
มันใช่ครับ
เดียวนะคิ้วร่วงมาอยู่ตรงหูเลย
จริง
ใช่ครับ
นะฮะ
อุ้ยคิ้วร่วงอยู่ตรง
ใช่ค่ะ
ไม่ดินสอ
หูเลย
อุ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
เขียนคิ้วเอาเวลาครีมมันๆน่ะไม่ได้นะเมืองไทยอะยู
อ๋อ ชอบมากเลยคิ้วร่วงอยู่ตรงหู
ใช่ แล้วมันจะมีความหนึบๆ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราลองดูอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
อ่าเหมือนที่เราแบบครีมหอยทาก
อา ใช่นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ผิวเราจะดูชุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
เนื้อหอยทาก
ใช่
อืม
ซึ่งอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบโอ้โฮ love มาก
อุ้ยแล้วสองตัวนี้มาผสมกันนะก็คืองั้นก็มั่นใจได้เลยว่าไม่ว่าอากาศจะร้อนของเมืองไทยขนาดไหนหรือว่าอากาศเย็นในห้องแอร์ขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็พร้อมรับมือ
เอาอยู่
ก็
ใช่ครับ
ได้
เอาอยู่ หรือบางที
กระปุกเดียวเอาอยู่ครับ
คนเดินทางเยอะๆหมายช่วงแต่ก่อนแพนเดินทางเยอะผิวก็จะมีแบบ
ค่ะ
อืม
แห้ง
ค่ะ
แบบมีแพ้มีอะไรแบบนี้คือเรียกว่าเรื่องต่างๆบนใบหน้าของผู้หญิงเนี่ยเราก็มีตามวัย เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนยิ่งต้องบำรุงเยอะขึ้นและเขาเป็นทั้ง
ค่ะ
Day Cream Night Cream เป็น
Night cream
Eye Cream ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น
เป็น sleeping mask ก็ได้
Sleeping Mask ได้อีก
โอ
ด้วย
โอ้เลิ
้เป็นได้หลายอย่าง
ค่ะ
ศ
มากเหมาะไหมสำหรับต้องเป็นคนที่มีปัญหาผิวแบบไหนถึงจะแบบเหมาะที่จะใช้ครีม
ใช่
โอ้ต้องบอกว่านี้ใช้ได้สำหรับทุกสภาพผิวเลยครับ
นี้ไหม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผิวมันผิวแห้งผิวผสมใช้ได้เลยครับ
ค่ะ แล้วคนที่แบบเป็นสิวเป็นฝ้า
ครับใช้ได้เหมือนกันผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้
ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วยโอ้แสดงว่าต้องเป็นแบบอะไรที่แบบสารสกัดที่มันแบบสำหรับ
ใช่ ใช้ได้เหมือนกันครับ
ธรรมชาติ
ใช่
ธรรมชาติมาก
ค่ะ
ธรรมชาติมากๆ
ใช่ครับ